ครับ สวัสดีครับนี่เจชแมวครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น No Frost สองประตูนะครับ เป็น SAMSUNG INVERTER นะครับ มีปัญหา เพื่อนช่างเรามีซ่อมไปแล้วนะครับ Samsung Digital Inverter นะประหยัดไฟเบอร์ ห้า เป็นรุ่นนี้นะครับ อาร์ ที สามแปด เค ห้าศูนย์ สามสี่ นะครับ สามจุด จุดห้า คิว นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์หน้าตามันนี้ด้านใน ตอนนี้เขามีรื้อไปแล้ว โอเค ด้านนอก ไอ้ด้านล่าง โอเค เท่านี้นะครับ อ๋อ ดูเพจกระแส แฝอยู่นี่นะครับ กระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นบอร์ด electronic นะครับ ตัวนี้ก็ supply ก็เป็น ไอ ซี เหมือนของทีวีนะ ประมาณนี้ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ supply ก็ทั่วไปนะครับ พอเห็นแล้วกัน เบอร์อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวซูมหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยว ซูมเบอร์อีกอ่ะ
หมายเลขนี้พ่วงได้ไหม ที่มีแบตอ่ะ มีแบต พ่วงกับอะไร
แอล เอ็น เค สาม
เนี่ยผมซื้อน้ำยาป่องเล็กมาใช้ป่องนึงแล้ว
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ ของนั้นก็ใช้ได้ครับ
ปกติผมดูเขาให้ช่างไงผมก็ซื้อตาช่าง ช่าง น้ำยา
โอ้ยไม่ต้องช่างหรอก
วัดกระแสก็ได้นะฮะ
ใช่
ว่ามัน เป็นที่บอร์ดไหมไม่
ไม่น่าใช่สามศูนย์ ซูมเบอร์อยู่
ตัวร้อนเดี๋ยวเอาพัดลม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาพัดลมเป่าพัดลม เอารถได้ไหม
แอล เอ็น เค สามศูนย์ห้านะฮะ พี เอ็น นะครับ มันโฟกัสยากหน่อย โอเค คอมเพรสเซอร์กับเบอร์นี้นะครับ เอ็ม เอส วี สี่ สี่แปด สี่ เอ ครับ
ช่างครับ
ครับ
ช่างรบกวนถอยรถไปขอจ้ำแบตหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้ได้ได้ครับ ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งครับ
จะบอกด้วยไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า ครับ ได้ได้แป๊บหนึ่งนะครับ เบอร์นี้นะ น้ำยาก็ อาร์ หกร้อย เอ นะครับ
ตู้เย็นเหรอ
โอเคครับ นี่เป็นช่างก็มี เชื่อม วาล์วบริการแล้วก็เติมน้ำยา กระป๋องใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งกระป๋องนี้นะ อาร์ หกร้อย เอ กระป๋องหนึ่งเติมไปแล้วนะครับ ช่างแมวมาจับกระแสดูทีหนึ่ง ว่าเท่าไหร่นะครับ โอเค ตั้งคลิปแอมนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบแอมนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บ กระแส แอล อี ดี ติด ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ ตอนนี้ติด ศูนย์จุดห้าสอง น้ำยาเริ่มดูดครับ คอมเพรสเซอร์เริ่ม speed นะครับ ดูดน้ำยาแล้ว
ถ้าแมวทานทานข้าวอ่ะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้กระแส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด
คอมทำงาน
อ่าคอนทำงาน
ทำงานดี แต่มันจะร้อนไปเรื่อยๆเลยอ่ะร้อน
แผงร้อนใช่ไหมฮะหรือไง
เนี่ยร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยมันร้อนน่าจะเย็นนะ แต่ร้อนแล้วไม่เย็นนะ
ร้อนร้อนเย็นเย็นแต่มันเหมือนมันไม่แรง
เย็นไม่ฉ่ำ
ไม่เหมือนตอนที่ใช้งานนะครับ
อืม
พอดีตู้เย็นซื้อต่อเพื่อนมาข้างบ้านมันใช้เขาใช้มาประมาณปีหนึ่งผมก็เลยเขาไม่อยู่บ้านแล้วก็ขายบ้านผมก็เลยซื้อต่อมา
อืม ครับ เนี่ยครับนี่
ซื้อต่อมาเก้าพัน
ดำ
ใช้มาปีหนึ่ง
อืมดำม่วงนะ
เสีย
ตอนนี้รันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าโวลต์นะครับ ม่วงน้ำเงินก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบกว่าโวลต์นะครับ ทำไมกระแสไม่เพิ่มต้องรอแป๊บหนึ่งมั้ง หรือมันดันไม่ขึ้น ศูนย์จุดสามห้า อยู่เลย
ผมกลัวมันตันผมก็เลยไม่กล้าทำ
อืม
มันเป็น ในตัวนี้ไม่รู้เรื่อง
เออ อ๋อตอนนี้มี expand เนี่ย
ครับ เป็นทำหน้าที่อะไรครับ
อ๋อ ก็เหมือน cat tube ครับเปิด
ครับทิว
เปิดปิดเนี่ยครับ
ถ้าเราไม่ใช้มันเราใช้กับทิวแทนนะ
เปล่าเปล่าตอนนี้มันก็ไม่ได้เสียเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ ว่าแล้วคิดได้ยินเสียง
แตกๆใช่ไหม
แตกแตกแตกครับ โอเค นี้มี expand เปิดอยู่ น้ำยาก็ดูดนะ ถ้า ก็ดูดถ้า
ที่แรกอาการมันเนี่ย
อืม
ที่ผมปล่อยน้ำยาออกมันดังฟิตแล้วน้ำยาออกฟิตแค่นั้นเนี่ย
อืม ไม่ถ้าถ้า expand มันตันมันอย่างนี้ มันจะลงที่สามสิบเลย
อ๋ออันนี้ไม่ทัน
อืม ก็คือเปิดแล้ว ตอนนี้เปิดแล้ว แต่ว่ากระแสตอนนี้กำลังปรับ speed อยู่ อ๋อ มันขึ้นเบาๆนะ
ขึ้นขึ้นแต่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ศูนย์จุดสี่หนึ่งอยู่ อืม ก็เริ่มอุ่นนะด้านข้าง เดี๋ยวมาดูกัน
มันขึ้นไปเรื่อยๆเลยขึ้นขึ้นไปแล้วก็
อืม เดี๋ยวดูโวลต์
ไปคงที่อยู่ประมาณ
เคยวัดโวลต์ดูไหมครับ เคยเคยคงที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบขึ้นไปงั้นนะ
สุ โอเค ตอนนี้
ร้อยห้าสิบขึ้น
โวลต์เพิ่มขึ้นนะ เป็นสองร้อยห้าสิบโวลต์แล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง speed เรื่อยๆอยู่ ตอนนี้กระแสเริ่มที่ ศูนย์จุดหก ห้าหกห้าเจ็ด นะครับ ตัว expand น่าจะตัดไปนะครับ สูงสุดเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้ สองร้อยหก อ่ะ ไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย สองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ กระแสก็เพิ่ม โวลต์ก็เพิ่มนะครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ศูนย์จุดหกเก้า ขึ้นเรื่อยๆอยู่
นี่มีมือถ่าย
อืม ก็มือเดียวนี่แหละ เรื่อยๆอยู่ครับ
ปกติช่างโนจะมาด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อ นี่ดูดลงเหลืออยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับ ดู เทนเนอร์ไดเออร์ ท่อหายก็ร้อนนะครับ ตรงที่แช่น้ำเนี่ยร้อน จากการดูนะ แต่ว่าตัวนี้ที่ศูนย์ ตอนนี้มันต้องกระแสนะ รุ่นนี้มันต้องกระแสสูง
มันไอ้วัดแล้วมันเบอร์เจ็ดอะเจ็ดเซนอะมันเบอร์อะไรไม่รู้
กระแสต้องสูงหน่อยนะ
วัดตรงหน้า มันไม่มีบอกเบอร์
ตัวนี้ก็เริ่มอุ่น
วัดดูไอ้ตรง
แต่ยังร้อนไม่เต็มที่
ตัวครอบหน้ามันมันเจ็ดเซนอะ
ที่เพจบอก หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยว
ไอ้ซื้อสมจิตเบอร์
เติมเติมน้ำยาไปเยอะยังครับ กระป๋องนึงยัง
เติมน้ำยาไปประมาณ มันกระแสมันขึ้นเจ็ดสิบผมก็เลยพอ
อ๋อ ไม่ได้ต้องเติม ต้องเติมเยอะกว่านี้ เดี๋ยว กระป๋องนี้หมดยังครับ
ยังครับ
มันน่าจะ เกือบสองกระป๋องอยู่นะเกือบกระป๋องอยู่นะ
จุดห้า หก หกจุดห้าเจ็ดไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวช่าง เดี๋ยวช่างแมวจะเติมก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโอเคครับช่างแมวเติมน้ำยานะฮะ
อืม ไอ้ตรงไอ้ตรงออกจากไอ้ตรงออกจากท่อใช่ไหมมันมีฝาปิดก่อนออกมา
อืม ตอนนี้ต้องเติมให้มันได้ตามเพจนะฮะตัวนี้
ไม่ออก เขาอยากให้มาดูช่างแมว
อืม
ซ่อม
โอเคเติมก่อน
ก็ตอนนี้วัดกระแสดูรายละเอียดอยู่
โอเค
ถามผมผมจะไปรู้เรื่องไหม
ตอนนี้ก็หนึ่งแอมป์ ดูในคลิปก็ได้ หนึ่งแอมป์
เดี๋ยวต้องติดติดหลังรถช่างแมวไปสัก
อืม
สองเดือนถึงจะรู้เรื่อง
ทำขนาดนี้เก่งแล้ว
ครับ
ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ
โทรหาลูกค้าเขาทำอะไร
โอเค
สองสี่
นะ
กับโทรถามพี่หมันเขาใช้พี่ไปดูแอร์ให้
อืมที่ไหน
ที่บริษัทเขา
เดี๋ยวพี่หมายเข้ามา
ไม่ที่พี่ไปล้างที่ที่สาบอก
จะฟังคำตอบแอร์กี่ตัว
โอเคครับตอนนี้ต้องเอาถังน้ำมาแช่กระป๋องครับ
ไม่รู้เขาคุยกับเขาเขา
กระป๋องเป็นน้ำแข็งเติมไม่เข้า
บริษัทเลยไง
เหรอเป็นบริษัทเลยเดี๋ยวให้
เขาจะให้พี่ไปดู
ตอนนี้
ช่างแมวไปล้างเหรอ
ไม่คุยกับเขาไปก่อน
หนึ่งจุด
อ่าเดี๋ยว
เขาอยากฟังคำตอบพี่
สองศูนย์นะครับตอนนี้
เดี๋ยวโทรหาพี่หมายก่อนเขาว่างเปล่า
เออเพราะว่าพี่ต้องนัดเขา
อืม
ผมไปคนเดียวเผื่อเจอแอร์ใหญ่
โอเคนี่เติมอยู่นะครับ ให้ได้ตามเพจแล้วกัน ตอนนี้หนึ่ง หนึ่งจุดสองสี่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นความเย็นจะไม่ถึงอ่ะหนึ่งสองห้านะครับใกล้ละ สองหกละจะหมดกระป๋องพอดีแล้วมั้ง
ของหมด ของใหม่
เดี๋ยว น่าจะสูสีแหละแค่นั้นแหละป๋องนี้น่าจะหมดพอดีอะครับ เติมหมดป๋องน่าจะพอดีแล้วนะ
แต่เติมเข้าไปเนี่ยมันเดินไม่จบไงมันก็เลย
ไม่ไม่มันต้องแช่กับน้ำกระป๋องด้วยโอเคหนึ่งจุดสามศูนย์แล้วนะครับ อพอแล้วนะ ต้องแช่น้ำร้อนหรือนี่ด้วยมันเป็นนี่เป็นน้ำแข็งมันจะไม่เข้า เออตัวนี้ ดูดอยู่ประมาณสิบนะครับ นี่เอาเพจเป็นหลักนะ ตู้ใหญ่บางทีต้องดูเพจเป็นหลักนะครับ โอเคอ่ะ นิ่งละ สองหนึ่งจุดสองแปด ใกล้เคียงแหละ เดี๋ยววัดดูโวลต์อีกทีกันเท่าไหร่ละ ตัวนี้ตั้ง เอ ซี วันวันจับให้ช่างหน่อย จะได้เก็บข้อมูลด้วยกัน
ลง YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ เอาไปลงไว้ เผื่อ เผื่อใครเจอจะได้เอาไปใช้ อ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์นะครับอ๋อนิ่งแล้ว ไม่ขึ้นไม่ลงแล้วนะ อ่ะตอนนี้นิ่งแล้วครับ จากเมื่อกี้น้ำยาน้อยมันจะโวลต์มันจะเยอะ นะครับ นิ่งละสองร้อยยี่สิบสามแล้ว
พอน้ำยา พอมันก็ไม่วิ่งใช่ไหม
อืม ใช่ครับนี่ คอมก็ไม่ร้อนนะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งจุดสามสอง แล้ว โอเค
เป็นที่น้ำยาเหรอไม่พอ
ใช่ครับเป็นน้ำยาครับน้ำยาไม่เต็มท่อครับ ดูความร้อนหน่อย
แต่มันวิ่งไม่จบนะมันมันร้อนไม่จบ
อืมต้องทำงานสักพัก
ร้อนลงไปเรื่อยๆ
อ่ะเริ่มร้อนแล้วฝั่งนี้จะร้อนนะครับ ทางซ้ายขวาจะร้อนหน่อยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเย็นเร็ว ไม่งั้นน้ำแข็งจะไม่เป็นน้ำแข็ง โอ้เจี๊ยบแล้ว อาจจะไม่มีมีมี thermo วัดไหมฮะ
อืมโทโทโม
thermistor
อืม
มีไหมของช่าง ยังไม่ได้เข้าวัดหม้อเลย
มันมีเพื่อนไง
ลืมไป ไปลืมไว้บ้านลูกค้า ตอนนี้อาจจะเพิ่มหน่อยอยู่ช่างมันนะครับ เพราะ speed แรกๆให้แอมเยอะไว้ก่อน
มีมี
ตัวนี้เทนเนอร์อ่ะตัวนี้อุ่นๆนะครับเริ่มอุ่นนิดๆจับรู้สึกมีความร้อนนะครับ ตัวนี้ expand ตัวตัวนี้มี expand นะครับ อัดฉีดสองสองสองท่อนะครับเนี่ย cat tube สองนะครับ
เยิ้มเยิ้มโทโมเลย โทโม โทโม
ตัวนี้จะร้อนอยู่ โอเค
พอดีให้ช่างมาดู ให้ช่าง
โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ ตัว thermo thermistor นะครับจับความเย็น
แล้วมันรู้ได้เปล่าว่าว่ามันรั่ว รู้
อ๋อน้ำยา น้ำยาไม่หายนี่ เอ๊ะทำไมไม่ไม่ลงอ่ะ
ปรับฐานป่ะ ฐานมันอ่อนไหม
ไม่เกี่ยว
ผมทิ้งไว้นานมันจะลืม
มันเหมือนมันค้างอยู่กับที่นะตามหลักมันต้องลงนะ
รอรอแกะแกะฐานมา
ต้อง reset ฐานนะมั้ง
เคาะเคาะ ครับ
โอเคครับเมื่อกี้ต้อง reset เอาถ่านออกนะครับใส่ถ่านใหม่เมื่อกี้ค้างอยู่สามเอ็ดตลอด ตอนนี้ลงมาที่สิบองศาแล้วนะครับ
ฮัลโหล
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เออผม ผมว่าจะแคปเบอร์โทรไว้ให้พี่หมาแล้วลองโทรหาเขาดูว่า
ลงเรื่อยๆนะครับ เก้าจุดหก นะครับ โอเคตอนนี้น้ำยา กระแส เอ้ยอุณหภูมิแล้วสององศานะครับ กระแสแอม หนึ่งจุดสองสี่นะครับ สองสี่สองห้า น้ำยาเหลือดูดก็ อยู่ที่ เท่าไหร่
ได้ไหม
อ่าห้าครับห้า ประมาณห้า พี เอส ไอ นะครับ อืมอ๋อตัว แต่เนอร์แคปทิวก็เริ่มร้อนนะตอนนี้จะร้อนจับดูจะร้อนนะตอนนี้ ตัวนี้ต้องร้อนนะครับรุ่นนี้ โอเครอดูอีกสักพักโอเคตอนนี้ก็ติดลบแล้วนะครับ ลบ
วัดโคนอนวัดร่มเพียงแล้วก็ซอยนู้นไงเลยซอยเราไปอ่ะ
ลบ จุดห้าแล้วก็จุดสามจุด
เลยซอยพระเงินเออเลยซอยกันตนาไป
ห้า
ไอ้ตรงข้ามวัดอะไรอ่ะ
ลบห้าจุดสามเอง
ที่เลี้ยงปลาเยอะ
เดี๋ยวดูกระแสนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหกนะครับ
เอ๊ะที่ผมไปล้างป่ะ หรือที่พี่หมานไปล้าง
ตอนนี้น้ำยาเหลือดูด
แอร์ที่ไหนที่โรงงานหรือที่อะไรเขาเนี่ย
อยู่ที่ศูนย์นะครับเกือบศูนย์หนึ่ง
อ๋อพี่หมานเคยไปล้างเหรอ แล้วคุยกับเขาว่าไง
โอ้ ท่อโลขึ้นเหงื่อเย็น
อ๋อตอนเย็นว่างเมื่อไหร่ก็ไปให้เขา
เย็นนะเนี่ยเย็นทะลุออกมานี่เลยว่ะ
แอร์อ่าอ่าว่างก็ไปตอนเย็น
เป็นน้ำนี่ว่ะ
เดี๋ยวมาหาผมแล้วกัน
อืม
ได้
จะดูความเย็นทีนะลงลบอีกหรือเปล่า อ่า
ช่างแมวดูตู้เย็นให้แล้ว
ห้า ห้าจุดเจ็ด
ว่าเติมน้ำยาไปไม่พอ
ห้าจุดเก้า ห้าจุดเจ็ดห้าจุดเก้า
แต่ไม่รู้ว่าตอนเติมผมก็ไม่ได้เติมไปอะไร
อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ลบ แปดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ นี่ไงเริ่มมาแล้วนะ นี่ครับ
อืม
อ่าน้ำแข็งเริ่มมานะครับอย่างนี้ แสดงว่าน้ำยาเยอะนะครับเนี่ย ต้องปล่อยออกนะครับ เดี๋ยวให้ปล่อย ให้ดูกระแสก่อนต้องดูตอนตอนที่ติดลบนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่นั่น ปกติจะให้เหลือแค่ศูนย์ อ่าตอนนี้กระแส ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ
อ๋อกระแสลดลง
อืมลดลงละ ได้ที่ก็จะลดนะครับ
อืม
อืม อ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็นี่ น่าจะมีเยอะอยู่หน่อยนึงอยู่น้ำยา อันนี้ก็หายแล้ว ก็อาจจะต้องปล่อยน้ำยาออกนิดนึง โอเค ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวนะ อ๋อติดหวังหน่อย
อยู่แค่นี้ก็
ครับ
โอเคอะแต่ถ้าอาการแบบ
โอเค นี่จะแมวปล่อยน้ำยาออกนิดนึงนะครับ
ถ้าหนักกว่านี้ไม่เอา
หน่อยเดียวพอนะครับ มันก็รอให้เจ้าของเขาปล่อยเองก็ได้ ดูว่าติดลบสิบแปดมันจะขึ้นน้ำแข็งหรือเปล่านะ ถ้าขึ้นน้ำแข็งก็ปล่อยออก มันต้องรออีกนาน แต่ถ้ายังซึมอีกนะครับ ช่างแมวคิดว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ นี่ แล้วตัวนี้ปัญหาคือเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะฮะสำคัญอลูมิเนียมเนี่ย เขาจะใช้ย้ำเอาเห็นไหมฮะ อ่ามันจะเชื่อมไม่ได้เรื่องเรื่องถ้าเราจะทำเราก็ต้อง ซื้อ ตัวบานแฟร์มาบานแฟร์ต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยสองฝั่งนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะท่อไฮเนี่ย ที่ม้วนๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะมีปัญหา ถ้าซึมนะครับ เนี่ย ก็ให้สังเกตดูจากนี่ได้ ส่วนมากมันจะซึมตรงนี้มากกว่า ชุดอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ที่วางนะครับสำคัญที่วางต้องระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรั่วเท่าไหร่ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Samsung นะครับเป็นทุกยี่ห้อ ขอย้ำ เดี๋ยวดูแรงไฟนี่อีกทีเอาวางอีกทีครับเดี๋ยวให้มันวัด ดูไฟ เอ ซี อีกทีนะ โอเคก็นิ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับตอนนี้ทำงาน speed เต็มที่อยู่ ทั้งสามคอร์ดนะครับ เป็นสามเฟสสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบโวลต์ไม่เกินนะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ